โอเค สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับการรีวิวรถเข้าใหม่นะครับผมของ Perfectcar นะครับ เราอยู่กันที่ Perfectcar นะครับผมอยู่ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด นะครับ หรือว่าสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า นะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถเข้าใหม่อัปเดตกันนะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะครับผมข้างหลังผมเลยนะครับผมเป็นเจ้า Toyota Commuter นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ เป็น New Commuter นะครับผมเครื่อง สองจุดแปด นะครับผมปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ คันนี้สีขาวนะครับผมได้มาสดๆ ร้อนๆ ใหม่ๆ เลยนะครับผมข้างหน้าเนี่ยก็จะดีไซน์ต่างจากเจ้าตัวเก่า เพราะว่าหน้ามันจะยาวขึ้นนะฮะเขาเรียกกันหัวจรวดหัวจรวดนะครับผมที่เขาเรียกกันนะครับผมก็จะเป็นสีโครเมียมตรงนี้นะครับผมแล้วก็ จะดูใหญ่มากนะฮะเหมือนอ่า Transformer เลยนะครับผม ไฟนะครับสังเกตว่าเราได้มามันใหม่มากๆนะครับผมก็คือยังใสๆนะครับผมดูไฟยังใสอยู่เลยนะครับผมไฟตัดหมอกมีให้นะครับข้างล่างนะครับผมไฟเลี้ยวสองจุดนะครับผมจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับผมตรงกระจกข้างนะครับผม กระจกนี้สามารถปรับได้นะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับเวลาจอดนะครับเพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับผมอ่ะอันนี้เป็นล้อนะครับผมอ่าได้มาจากศูนย์ Toyota เลยนะครับผมก็ครอบมาแบบนี้เลยนะครับผมเป็นยางอ่าขอบสิบหกป่ะครับอ่าน่าจะขอบสิบหกอ่าขอบสิบหกนะครับยางขอบสิบหกนะครับผมยางแท้นะครับผมแม็กแท้จาก Toyota นะครับอ่าเรามาดูรอบๆคันกันนะครับผมรถตู้ Commuter เนี่ยอ่าที่เติมน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูภายในทีหลังแล้วกันนะครับผมอ่ะดูรอบคันเรื่อยๆนะครับผมสีขาวเลยนะครับผมคันนี้แทบไม่มีรอยเลยนะแทบไม่มีรอยเลยนะครับผม ก็ใหม่ใหม่นะครับใหม่เลยนะครับผมก็เดิมๆนะครับทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับภายนอกนะครับผมแต่ภายในเนี่ยมีตกแต่งกันมานิดหน่อยนะครับ Commuter คันนี้นะครับผมอ่ะ แล้วก็ มันเป็นรถมือสองเนาะอย่างที่ว่านะครับผมปี สองพันสิบเก้า เนี่ยน่าใช้งานมากๆนะครับราคาผมยังไม่ได้บอกเนาะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านกับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับผมอ่ามีโปรโมชั่นส่วนลดนะครับผมจอง สามพัน นะครับเราลดให้ สามหมื่น นะครับแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นช่วยผ่อน หก เดือนนะครับผมหรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นออกรถหนึ่งร้อยบาทก็ได้นะครับเรายังมีอยู่นะครับอ่ะเรามาดูรอบคันกันนะครับผมเดี๋ยวถ่ายรอบคันไปเรื่อยนะครับอันนี้น่าจะมี insert นะครับอ่ะอ่ะครับผม insert ไป แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูภายในแล้วกันนะครับผมอ่ะก่อนไปดูภายในมาดูนิดนึง ตรงนี้นะครับผมก็มีระบบไล่ฝ้านะครับผมแล้วก็มีไฟเบรกนะครับดวงที่สามนะครับอยู่ทางด้านบนนะครับผมแล้วก็เป็นกระจกมองหลังนะครับผมเพื่ออ่าการถอยรถนะครับผมเวลาถอยรถจะได้มองเห็นข้างหลังได้นะครับผมไฟค่อนข้างใหญ่นะครับผมเพราะว่ารถใหญ่แล้วไฟไม่ใหญ่เนี่ยมันมองไม่เห็นแล้วมันก็จะ เกิดการชนได้นะครับผมอันนี้ก็จะ แว้นเลยนะครับ <laughs> ก็จะไม่ปลอดภัยนะครับผมก็เลยดีไซน์มาให้ไฟมันจะใหญ่นิดนึงนะฮะเป็น Commuter นะครับผมปี สิบเก้า นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับผมอ่ะเรามาเปิดฝากันหน่อยดีกว่านะครับเป็นแบบโช้คอัพนะครับผมจะค่อนข้างสูงนะครับผมนี่เลยข้างในเนี่ยก็จะ แต่งมาแล้วนะครับผมเป็นเบาะเป็นแบบ วี ไอ พี นะครับผม อันนี้ให้มาเต็มกราฟเลยนะน่าจะสิบสี่ที่นั่งนะครับผม อ่าครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในแล้วกันนะครับผมไปดูพวกห้องเครื่องด้วยแล้วกันนะครับผมตามมาเลยครับ โอเคครับก็มาถึงข้างในกันแล้วนะครับคันนี้ดีไซน์มาค่อนข้างจะทรงสปอร์ตเหมือนกันนะครับผมเป็นรถตู้แต่ว่าทรงสปอร์ตมากๆนะครับเบาะอันนี้ก็จะเป็นสีออกอ่าน้ำตาลนะครับผมน้ำตาลส้มประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้คือไม่ได้เดิมๆจากโรงงานนะครับเดิมๆจากโรงงานจะเป็นอ่าเป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็สีอ่าออกเทาๆอันนี้คือจะแต่งมาให้เป็น วี ไอ พี นะครับใครที่อาจะใช้งานแบบ วี ไอ พี ก็คือไม่ต้องแต่งเพิ่มเติมแล้วนะครับผมเพราะว่าเบาะเนี่ยก็คือทำมาให้แล้วนะครับผม ก็จะมีที่วางของตรงนี้นะครับผมต่างจากอ่า รถ Commuter รุ่นเก่านะครับผมจะมีที่วางของข้างบนนะครับผมตรงนี้ด้วยนะฮะอันนี้ก็คือพลาสติกเนี่ยยังไม่แกะเลยนะตรงนี้คือยังไม่แกะเลยใหม่มากๆนะครับผม ยังไม่ได้แกะพลาสติกตรงนี้เลยนะครับเปิดไฟปิดไฟระบบไฟใช้ปกตินะครับผมทุกอย่างปกติหมดนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะใหม่นะครับที่เก็บแว่นยังดีเหมือนเดิมนะครับก็ดีไซน์คอนโซลด้านหน้านะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีการปรับแอร์ได้นะครับตรงนี้นะครับผมปรับได้แบบฟรีสไตล์นะครับผมแล้วก็มีเป็นโหมดปรับแอร์นะครับผมได้ถึงห้าโหมดนะครับผม อ่าแล้วก็เป็นระบบแบบแรนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถปรับได้อิสระเลยนะนะครับความเย็นปรับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อ่าเอาไปติดตั้งอะไรเพิ่มเนี่ยก็จะติดตรงนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นจอนะครับมีที่วางของตรงนี้นะครับ อ่าเรามาดูข้างหน้ากันคันนี้นี่ไม่ไม่เยอะนะครับผมวิ่งมาน้อยมากนะครับปีสิบเก้าวิ่งมา น่าจะ สี่หมื่น กว่าโลนะผมเปิด หน้าปัดให้ดูอ่ะนี่เลยนะครับผมหน้าปัดโชว์อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นไมล์แท้นะครับที่ Perfect ก็จะรับประกันไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ไมล์คันนี้คือ สี่หมื่นหกพัน แบบเรียวๆแท้ๆนะครับผมไม่โกหกลูกค้าแน่นอนนะครับผมแล้วเราก็จะมีรับประกันนะครับผมไมล์แท้นะครับไม่มีชนหนักมานะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเช็คได้ว่าชนหนักมาเนี่ยเรายินดีซื้อคืนเลยนะครับผมไม่มีรถจมน้ำน้ำท่วมนะครับผมเคยมีเหตุการณ์ที่ น้ำท่วมกรุงเทพอะไรอย่างนี้นะครับรถเราไม่มีน้ำท่วมเกิดขึ้นนะครับถ้ามีเนี่ยเรายินดีซื้อคืนนะครับผมแล้วก็เรามีสคบนะครับคุ้มครองผู้บริโภคนะครับอ่าคือถ้าเกิดว่าลูกค้าออกรถกับเราเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่ารถเราจะแย่หรือจะพังหรือจะอะไรนะครับเรามีสคบคุ้มครองผู้บริโภคนะครับว่าซื้อขายกับเราได้แล้วนะครับซื้อขายกับเราจริงๆนะครับผมแล้วก็มีรวมไปถึง สมุดรับประกันนะครับของลูกค้าให้ลูกค้านะครับให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็ตรวจเช็คนะครับผมทั้งภายนอกภายในระบบทุกอย่างตรวจเช็คให้หมดนะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเนื่องเลยนะครับผมข้างในนะครับผมก็แต่งเป็นสีเดียวกันนะครับเป็นโทนเดียวกันนะครับหลายๆคนก็อาจจะชอบสีโทนนี้นะครับผมก็คือเป็นโทนน้ำตาลออกส้มๆนิดนึงนะครับผมก็คือแต่งเป็น วี ไอ พี นั่นแหละนะครับ ถ้าเอาไปหลายๆคนน่าจะเอาไปใช้เป็น รับส่งพวกผู้บริหารนะครับผมหรือว่า รุ่นใหญ่นะครับผมก็จะอาจจะเอาไปติดจอนะครับผมก็เพื่อที่จะให้ สะดวกสบายตานะครับแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับผมนี่เบาะนี้พับมามีที่วางแก้วด้วยตรงนี้อืม น่าใช้งานมากๆอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าห้องเครื่องสภาพเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูก่อนทีนึงนะฮะก่อนจะไปดูห้องเครื่องนะครับ เงียบมากๆนะครับผมเงียบมากๆนะฮะ นี่คือเสียงเพลงข้างนอกนี่ ดังกว่าอีกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ โอเคครับก็มาถึงหน้าห้องเครื่องกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมของ Toyota Commuter นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับผมก็จะเป็นตัวใหม่หน้าใหม่นะครับห้องเครื่องก็จะอยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้นะอ่ะเรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันให้ชัดๆกันเลยนะครับผม ดูฝากระโปรงนะครับผมก็เป็นฝากระโปรงเปิดขึ้นมาก็จะเจอกับรายละเอียดพวกนี้นะครับผมอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานหมดนะฮะเราไม่ได้แต่งเติมหรืออะไรนะครับดูพวกน็อตพวกอะไรนะครับหลายๆคนเนี่ยดูรถเป็นอยู่แล้วนะครับผมถ้าได้เข้ามาถึงคลิปนี้เนี่ยก็คือดูรถเป็นอยู่แล้วนะครับผมดูได้เลยนะครับผมหรือจะมาดูตัวจริงก็ได้นะครับผมถ้าดูยังไม่ชัดนะครับสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับที่ซอยลาซานแปดสิบเจ็ดนะครับผมอยู่แถวบางนานะครับผมหรือว่าจะให้ผม ถ่ายรูปรีวิวไปให้ดูก็ได้นะครับสนใจสามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับเครื่องก็คือเอี่ยมๆใหม่ๆกันเลยนะครับผมแทบไม่มีน็อตไขตรงไหนเลยนะครับผมไม่ได้ ซ่อมมาแน่นอนนะครับผมดูจากพวกน็อตพวกอะไรนะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับผม อ่าถ้าสนใจก็อยากใช้งานนะครับผมอยากดูรถตัวจริงนะครับเชิญที่ศูนย์ของเรา Perfectcar นะครับผม ศูนย์รวมรถยนต์คุณภาพเกรด เอ นะครับผมทุกๆคันนะครับอยากได้รถก็สามารถสอบถามได้เจ้าคันนี้เนี่ยราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทยังไม่รวมโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นส่วนลดนะครับสูงสุด สามหมื่น บาทนะครับผมหรือจะเป็นโปรโมชั่นออกรถหนึ่งร้อยบาทหรือจะเป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนนะครับผมหกเดือนนะครับผมสามารถ สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผมก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมสามารถสอบถามได้เลยนะครับผมเต็นท์เราอยู่ที่ลาซานแปดสิบเจ็ดนะครับผมเรามีรับประกันหลายอย่างนะครับผมมีการ ขัดเคลือบสีให้กับลูกค้านะครับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพร้อมกับบัตรน้ำมันให้กับลูกค้าที่สนใจนะครับผมแล้วเราก็ฟรีในส่วนของค่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมค่าโอนนะครับเราไม่เก็บสักบาทเลยนะครับผมถ้าออกรถร้อยหนึ่งเนี่ยสามารถออกรถร้อยหนึ่งได้จริงๆนะครับกรณีจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มนะครับผมอ่ะก็จบไปนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผมรถตู้คันนี้นะครับผมอ่า Commuter นะครับ สองจุดแปด ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมราคาที่ หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับผมสนใจสามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมคันหน้าคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดรถคันต่อๆไปนะครับผมยังไงก็ฝากช่อง Perfect Channel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะมีคลิปต่างๆลงให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปทำงานต่อก่อนนะครับผมสวัสดีครับ